โอ้โห สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเอ่อเก็บค่าคุ้มครองหน่อยครับ มาเก็บค่าคุ้มครองครับ มาเก็บค่าคุ้มครองครับ <laughs> ช่างเปิดไหม เปิดเปิดไหมเปิดไหม
ข้างล่าง
ไปจี้เองเลยสายขาว
ดัง
โอ้ย มาจะใส่วะ โอ้ ไม่ยอมไปอยู่สาขาหนึ่งเลย
ไหน
นู่นน่ะ
ให้ลูกน้องอยู่แล้ว
บอ
เดี๋ยวแม่บ้านมาอยู่แทนแล้ว
อยู่แต่สาขาสองเลยครับช่างเจ้า
ทำไมทำก็ห้ามไหน
อ๋อเขาไม่มีพัดลมให้นี่
ไม่ต้องการ
ทำไมล่ะ
คุณ
<laughs>
เป็นไปได้ต้องได้
ฮะ มากับเด็ก
เด็กกี่ขวบ
ทำไรโถอยู่ข้างใน
อีกซีนค่ะ
ติดให้ด้วย
อีกไหน
ติดรถกระบะ
เอาไปที่ร้านเลย
ฮะ
ไปที่ร้านเลย
ไปที่ร้าน ไม่จะให้ช่างเจ้าติดให้น่ะ
ติดฟิล์มอะไรซิ่ง ฟิล์มซิ่งบอก
ไม่ไม่ซิ่งหรอก รถเดิมๆอุ้ย เอียงวะ
เราฟิล์มแล้วฟิล์มดำ กันเมียน้อยมองเห็นหมด
ใช่
อ่าเมียน้อยร้ายนะเนี่ย
<laughs> ฟิล์มอะไรก็ได้ที่มองจากข้างนอกแล้วไม่เห็นข้างใน
ผมงานติ๊กเกอร์เลย
หู
เลย
แล้วจะมองยังไง
ไปมองออก
เปิดดู
จะไม่ได้มาด้วยบอก
อืม ติดนานไหมนี่
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วในบ้านนี้ ดมทินเนอร์ไปก่อนช่วง
ในเขาพ่นตรงไหน
ฮะ
เขาพ่นตรงไหน
อะไร
ที่นี่อ๋อนี่นะ
อืม
ในลูกน้อง
มาคนหนึ่งลูกน้องอีกสองคนอยู่หน้าร้านเลย โอเคต้องมาติดเอง
ถามมาแต่ข้างบนไม่กล้าลุกเลยไปดูทานเลย ไอ้มาเต้นขบวนกันเนาะ
เปิดไหมเปิดไหม
รู้เปิดข้างล่างเนาะ อ่ะเต้ยอมเต้น
อ๋อหลวงตาไปไหน
ใส่น้ำมันเครื่องหน่อยโยม
คนถ่ายยัง
โอ้
<laughs> อุ้ย
ไม่เอาเลยถอดยาก ตรงนี้ถอดยากมันสั้น
สีแดงสีแดง
จับไว้
เอา
ไม่จับ
ดูดิครับ
สวัสดีครับ นอนทำอะไรกันสองคน
ถอดเกลียวถอดยากไหนดู
ใน ใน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  เอฟ ซี ล่ะ
ไหนที่เฮ้ย
ไอ้นี่
อีไม่มี ไม่ใช่นอนอยู่นี่บ่
นะ
มี วันนั้นมายังเจอนอนอยู่นี่เลย
เอานะ
มาตั้งนานแล้ว มาวันฝนถล่ม
เอ็ดมาก็ไม่บอก
โอ้ยเทอร์โบลูกเบลอเลยครับ
เชื่อมเลยอ่ะ
ป๊าดขึ้นหนาเทะ ไปไหน
ยาวตัวใหม่มาได้ยิน
เอาไปไหน ฮะ
ได้ยิน
เอาไปไหน
เอาไปได้ได้ยาวตัวใหม่มา
เดี๋ยวไปดูช่างสากันครับทำอะไร
ครับผม
โอ้ยถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ถ่ายคนยังคนถ่ายบ้างยัง
ไปเลย
ถ่ายตอนไหน ถ่ายทุกเย็นเลย
ครับ
อยู่นี่นะ
ยาย
<laughs> นึกว่าถ่ายอยู่นี่
ไม่ครับได้ถ่ายจริงครับ รู้ว่าใคร
ฮะ
มากับใครครับ
มากับเด็ก
ไหน
อืม สีสวยมากเลยครับ ระยิบระยับ เสร็จยัง
หืม เก็บเสร็จแล้ว
รอดูอยู่นั่นนี่ แล้วทำไมเหมือนมันขี้เกียจแท้
แบตมันออนแบตมันออน
อ๋อ
ติดยากนะพี่
รุ่นอะไรติดยากที่สุด
ฟูโซ่
มันยากตรงไหนข้างหน้า
ตรงตรงนี้ มุมนี้
อ๋อมันแคบ
มันแคบด้วยแล้วมันเป่า มันเป่ายากนะ แค่รุ่นเดียว อืม โค้งโค้งโค้งโคตรแรง ครึ่งวันวันนั้น แทบนั่งร้องไห้เลย
แล้วเดก้าติดง่ายไหม
จานไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไร ฟิล์มอะไรติดเดก้า
ทางไหนทางนู้นนะ
ถ้าถ้าประหลอดรีดลงไหม
เราต้องดูว่ามันเป็นฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
แปดสิบเป่ายากลงยาก ถ้าหกสิบลงได้
ของผมตัดได้ตัดครึ่งอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ตัดครึ่งอ่ะมัน
แต่แต่ แต่เป่าเป่าฟิล์มแปดสิบให้เขาไปมันมันแค่ มันชอบพองตรงนี้เนี่ยฟิล์มแปดสิบนะ
ของผมมันไม่ลงอ่ะมันไม่ลงตรงมุมได้ตัดอ่ะ
เป่าลงอยู่แปดสิบ
ตัดข้างบน
แต่ใช้เวลา
ประหลอดเด้
อืม เป่าให้เสียแค่แปดแปดสิบมันแบบโคตรแข็ง
เรื่องว่า โอ้ให้ทำงานอู้ความมันเลย โอ้โห
คนเนื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไปเกียร์ติดอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปฟังโปรงนี้ ฟังโปรงไหม
ยี่มาเปิดกระโปรงได้ไงโถ
ฟ้า ฟ้ากระโปรงของใคร
มาเปิดกระโปรงใคร
ที่เราเสียจานมาด้วย
ไม่ได้ไปขายรถใหม่หรอก
รุ่นใหม่ไหน
อะไรที่เรา
ไม่ได้ไป ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
ไหนไม่ค่อยได้ถ่ายที่ไหน
ทำไมไม่ถ่าย อันนี้ลูกค้าที่ไหนนี่
เป็นมอเตอร์สารคาม
ฮะ สารคาม เออ ใช้เหล็กอันนี้ดีวะพี่มันแข็ง
อืม
ถ้า
มันเป็นไอ้ตัวโค้งๆธรรมดามันเหล็กรางมันเป็นเหล็กแบบไหน
อันนี้เหล็กรางดิ
ไอ้ไอ้นั่นเป็นพับไง
เหล็กพับ
มันออนเหล็กแบบพับ
อ่อน อันนี้ช่างที่ไหนมาต่อนี่
อันนี้ ช่างมันชื่อชัยภูมิช่างเลือด ช่างเลือดมันด้วยกันเลย เอารถดีกว่านะ
ฮะ ลูกโคมันเห็นไหม นั่นไงโคโทษน่ะ
เอาซื้อกระดูกงูมาให้หนู
อยู่ตรงเสาน่ะ
แรงไหม
งูให้ก่อน
แรงไหม
ฮะ
ไหนขับดูหน่อย
นี่มันดีกว่าเดิน ดีกว่าเดินมาทำงาน
<laughs> อย่า ทำไมไม่ไปวิ่งดิน
ฮะ
ก็ไปวิ่งดิน
รวยแล้วเหรอ รวยแล้ววิ่งมา
เอาแล้วช่างเจ้ารวยยังเมื่อไหร่จะเลิกทำ
เดี๋ยวก่อนช่วงนี้เด็กเยอะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นวอลกันครับ ไหนอันไหนนี่จิ้มอันไหนนี่
นั่นแหละยี่สิบสี่
<laughs> อะไร
มีอะไรทำบ่เสียงแม่เมื่อกบสายไม้อะ
เบิร์นหน่อยเบิร์นหน่อย อู้ เอามาแข่งกับช่างเจ้าซะหน่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเรามาเก็บค่าคุ้มครองกับใครไม่ได้เลย